ตาย มาก็ตาย ตายดิ ตาย ตายเอ้ย นี่ไง triple kill ต่างจากตอนที่อัดหน้าจอเยอะเลย เนี่ยตอนบวกตอนอะไรคือหกสิบนิ่งๆอุ้ยเอ้า
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ผมขอฝากเพจชี้เป้านะครับ จะเป็นชี้เป้าพวกของลดราคาต่างๆนะครับ อุปกรณ์ไอทีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ สามารถมาดูได้เลยนะครับ เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่กับ Nubia Neo 5G นะครับ คลิปนี้เราจะมา test เกม ROV กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ มาดูการตั้งค่าก่อนนะครับว่ามันตั้งได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ การตั้งค่าเนี่ยของ ROV นะครับ จะตั้งได้อยู่ที่สูงนะครับ การแสดงผลก็จะไปสูงมากยังไม่ได้นะครับ ยังไม่รับรองนะครับอันนี้ การตั้งค่าสนามรบนะครับ เอ ฟ พี เอส ก็เปิดได้สุดนะครับ แล้วก็โหมดเกมของ Nubia นะครับ ผมก็เปิดเป็นตรงอันสุดท้ายเลยนะครับ ที่เป็นดวงอาทิตย์ออกมา แล้วก็จะใช้การชาร์จแยกด้วยนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ การชาร์จแยกก็คือต่อสายชาร์จเข้าไปนะ มันก็จะทำให้ไฟนะครับจ่ายเข้าเครื่องโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านแบตเตอรี่นะครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ อันนี้ ซึ่งการอัดหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นแอปของระบบเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเสียงจากเกมนะครับ ไม่ได้เปิดไมค์นะ เพราะว่าผมใช้เสียงจากไมค์กล้องนะครับ แล้วก็คุณภาพวิดีโอจะเปลี่ยนเป็นสูงนะครับ แล้วก็มีเท่านี้นะ การตั้งค่าของแอปอัดหน้าจอของ Nubia นะครับ ก็เรียบง่ายดี ข้อดีนะครับ คือมันสามารถสลับแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่สลับเป็นเสียงไมค์เสียงระบบได้หมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในเกมกัน โอเค ผมก็จะเริ่มอัดหน้าจอนะครับ ตรงนี้มี เอฟ พี เอส ให้ดูนะ ผมจะเปิดโชว์แค่ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับ โอเค งั้นเราก็เริ่มอัดหน้าจอได้เลย ครับ เราก็เริ่มกันที่ buff ฟ้าเลยนะ ตัวนี้ผมก็เล่นเป็นตาที่สองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นหรือเปล่านะ ตาแรกก็ พอได้อยู่นะครับ เหมือนเจ้าตัวนี้นะครับ มันเป็น มันจะมี skill หายตัวนะครับ เป็น passive ติดตัวเลยนะ
One must surpass their worst to become indomitable.
โอเค เราฟาร์มเสร็จแล้ว นี่ครับ ตอนนี้เพชรก็อยู่ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูตอนบวกนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ไหวหรือเปล่า
Punishments will stop these criminals from doing it again.
เรียบร้อยครับผม
Defeated an enemy.
ตอนบวกนะครับก็มี เอฟ พี เอส drop ลงนะครับ ถ้าการตั้งค่าปรับสุดนะ แต่ถ้าปรับต่ำกว่านี้ผมว่าเล่นได้สบายนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าตอนบวกมัน เอฟ พี เอส มันก็ร่วงนะ ก็แนะนำให้ตั้งค่าให้มัน ต่ำกว่านี้อีกนะครับ อันนี้คือตั้งค่าสูงสุดเท่าที่เครื่องทำได้เลยนะครับ แต่ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับมือถืองบ ห้าพัน กว่าบาท ก็เดี๋ยวเครื่องนี้รีวิวเสร็จนะครับ ผมก็ จะทำการขายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามที่เพจผมได้เลยนะครับ
Relentlessly from a
โอเค นี่ตาย เอามาก็ตาย ตายดิ ตาย นี่ ตาย เอ้ย นี่ไง triple kill
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่นะครับไฮไลท์ ไฮไลท์ต้นคลิป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มังกรต่อเลย
Holy Dragon has been defeated.
นี่ครับ ตอนตีมังกรตีอะไรก็ เอ พี เอส ก็อยู่ที่ ห้าสิบ สี่สิบแปด นะครับ อ่ะ มีลงไป สี่สิบสอง เลยนะ โอเค ก็ผมว่าเครื่องนี้มันไม่เหมาะกับการปรับสุดนะครับ แนะนำให้ตั้งกลางๆนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค อุ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องรอหายตัวก่อนนะ ไม่โดนอีก เฮ้ย อย่างนี้ไม่น่าไหวนะ ประมาณนี้นะครับ เอ ฟ พี เอส ก็ลงมาอยู่ สามสิบเจ็ด นะ เท่าที่เห็นต่ำสุดนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดอุณหภูมิกันดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ขึ้นเป็น สี่สิบห้า นะครับ ตรงกลางเครื่องก็อยู่ประมาณ สามสิบแปด ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตอนบวกกับมังกรก็มี เอ ฟ พี เอส ร่วงนะครับ ก็ผมว่าการตั้งค่านี้ไม่ได้เหมาะกับ Nubia Neo 5G นะครับ อุ้ย ไม่โดน โดนดิ ตาย นี่ครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะ แจ่มแมวเลยนะครับ เครื่องนี้ อุ้ย อุ้ย ผมรอด รอดเฉย เนี่ยครับ ก็คือถ้าเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเสียงมันจะไม่ออกนะครับ มันจะออกนิดๆนะครับ คือมือมันบังลำโพงอะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
กลับบ้านกันละกัน
Call me Lei Ho.
มาครับ เดี๋ยวเราเล่นแบบไม่อัดหน้าจอให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ การตั้งค่านะครับ คือปรับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่เหมือนเดิมทุกอย่างเลย มาครับ เราจะไม่อัดหน้าจอผมลงแรงเลยแล้วกันนะ มาครับ เริ่มเกมมาเราจะเล่นเป็นตัวอะไรดี ตอนนี้คือขาดเลน Dark Slayer นะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ก็คือซื้อมาก็คือเอามาอัดคลิปอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลย มาครับ อันนี้เป็นการเล่น ROV แบบไม่อัดหน้าจอนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็คือลื่นๆนะครับ ลื่นกว่าตอนอัดหน้าจออีกนะครับ อันนี้ ถ้าใครไม่อัดหน้าจอผมว่าเล่นได้สบายนะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ เรายังพูดไปก่อนไม่ได้นะ โอเค อ่ะเนี่ย อุ้ย เอ้า ทำไมมาสองอ่ะ โอ้ย เนี่ย ผมว่าลื่นเลยนะครับ ต่างจากตอนที่อัดหน้าจอเยอะเลย เนี่ย ตอนบวกตอนอะไรคือ หกสิบ นิ่งๆ อุ้ย เอ้า ไม่ตาย เฮ้ย รอดไป รอดไปนะ เนี่ยครับ ถ้าใครไม่อัดหน้าจอผมว่าโอเคเลย หกสิบ เดี๋ยวต้องรอดูตอนบวกด้วย อุ้ย เนี่ย คือลื่นเลยนะครับ ต่างจากตอนที่อัดหน้าจอเลย หกสิบ นิ่งๆนะ เรียบร้อย ลื่นจัดนะครับ อันนี้คือปรับสุดเท่าที่เครื่องทำได้ ต่างมากนะครับ กับตอนที่อัดหน้าจอ เรียบร้อย ป่าโดน ผมขอบัฟแดงเลยละกัน ขอบัฟแดงเลยละกัน ฮึบโอเค ผมได้ไอเทมชิ้นแรกแล้ว ลายต่อไปน่าจะเป็นเวเลสนะ เฮ้ย ฮึบฮึบ ตาย สบายๆนะ อ่ะ ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็น เอฟ พี เอส มันลงไป ห้าสิบเก้า นะครับ ก็คือเป็นปกติอยู่แล้วนะ ที่มันจะลงไปแบบสักหนึ่ง เอฟ พี เอส นะครับ ต้องรอดูนะ ตอนบวก นี่ครับ ตอนคนเยอะๆก็คือ หกสิบ นิ่งๆ อ่ะ ดูตอนบวก อ่ะ นี่ครับ อย่างนี้เลย หกสิบ นะครับ เนี่ย เออ หกสิบ หกสิบเอ็ด ด้วย เป็นไง ต่างจากตอนที่อัดหน้าจอมากเลยนะครับ ถ้าใครซื้อไปอัดหน้าจอนะ รุ่นนี้คือแจ่มจริงๆนะครับ อัดหน้าจอเนี่ยผมว่าต้องลดการตั้งค่าลงมาอีก มันถึงจะโอเคนะ เนี่ย เนี่ย ไม่อัดเนี่ย คือแบบชิลนะครับ ชิลได้แบบชิลๆ อย่างนี้ไม่ชิลแล้ว อย่างนี้ต้องหนีก่อนนะ ไม่ไหว ไม่ไหว มา เดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิให้ดูกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ก็ สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสาม อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ ถือว่าร้อนไหมก็ระดับหนึ่งนะครับ อุ่นๆ ถ้าใครซื้อตอน พรีออเดอร์ ผมว่าน่าจะได้พัดลมนะ เขามีแถมพัดลมให้ด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้ต้องขอโทษเพื่อนเลยนะ อาจจะลาด เพื่อนน่าจะหัวร้อน ฮึบ ฮึบ นี่ เฮ้ย ฮะ เนี่ยครับ คือผมวิ่งใส่อย่างเงี้ย คือแบบไม่กระตุกเลย ลื่นลื่น นะครับ ลื่นลื่นเลยนะครับ ถ้าไม่อัดหน้าจอ ตามนี้ครับ สรุปได้เลย เดี๋ยวท้ายคลิปเรามีสรุปกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ กับการทดสอบ ROV นะครับ ผมสรุปให้สั้นๆนะครับ ไม่ยาวก็คือ ถ้า ไม่อัดหน้าจอนะครับ สบายนะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ร่วง ไม่ drop ประมาณนี้ แต่ถ้าอัดหน้าจอนะครับ มีร่วง มี drop ประมาณนี้นะครับ เลือกได้เลย ถ้าใครไม่อัดหน้าจอนะครับ ก็คือ หกสิบ เอฟ พี เอส นิ่งๆ แต่ถ้าใครอัดหน้าจอเนี่ย ก็มีร่วงไป สี่สิบ ประมาณนี้ สี่สิบ สามสิบเจ็ด นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ต่ำสุด ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากอัดหน้าจอแบบลื่นๆ ก็แนะนำให้ลดความละเอียดลง หรือว่าลดการตั้งค่าลงนะครับ จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง หรือว่าหาพัดลมมาติดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับ Nubia Neo 5G สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เป็นร้าน Official ของทาง Red Magic เลยนะครับ ก็คือเป็นเครือเดียวกันนะครับกับ Nubia นะครับ มีทั้ง Shopee Lazada นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ใครสนใจก็จิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้ test เกมอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับผม